โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Cookie Run ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมารีวิวคุกกี้รสมาการองนะครับผม เอ๊ะมันต้องมาการองไม่ใช่เหรอ นี่มันเขียวมาการองนะครับผม โอเคครับ เริ่มเลยครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคุกกี้มาการองนะครับผม ก็มีความสามารถก็คือเมื่อเกจชาร์จเต็มนะครับผมมัน จะเรียกขบวน ที่อยู่ข้างหลังมันนะผมเป็นสัตว์มาการองนะครับผมเป็นมาการองรูปสัตว์นะครับผม มันจะมาเรียกแหกขบวนมาปุ๊บมันจะเสกเยลลี่มาการองมานะครับผม แหมอย่างนี้นะครับผมเนี่ย ซึ่งคะแนนชิ้นหนึ่งเนี่ยผมก็ ไม่รู้นะมีคะแนนเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็เยอะพอสมควรนะครับผม ไอเยอะพอสมควรนี่คือเราต้องเล่นคู่กับ สมบัติของมาการองนะครับผมเนี่ยด้านล่างครับไอตรงกลางครับผม เพราะไอสมบัติด้านล่างของมาการองนะครับไอสมบัติของมาการองเนี่ย มันจะบวกคะแนนเยลลี่ไอ มาการองรูปสัตว์นะครับผมที่มันเสกออกมานะครับผม โอเคครับก็ ต่อไปก็มาส่วนเพชรนะครับผมเพชรก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับผมก็ มันจะนี่ครับมันจะเรียกไอ ไม่ใช่เรียกดิ คือเสกออกมาเลยอ่ะแบบ ตีชิงอ่ะแบบตีชิงครับ นั่นแหละครับเสกออกมาเลยครับแล้วก็เราจะได้เยลลี่ มาการองคริสต์มาสนะครับผม แล้วก็จะมีไอเทมอยู่ตรงกลางด้วยนะครับผม โอเค ก็มีแค่นี้แหละครับ ส่วนคอมโบโบนัสของเซตนี้นะผมก็จะเป็น เพิ่มคะแนนเยลลี่มาการองคริสต์มาสนะครับผม ก็คือไอเยลลี่เนี่ยที่เพชรมาเสกมาเนี่ยครับ ก็มันก็มีแค่นี้แหละครับไอคุกกี้มาการองนะครับผม มันก็ ทำคะแนน อ้าวชนเฉย โอเคครับไม่เป็นไรครับ เพราะนี่มันคือการรีวิวครับโอเค เพราะเมื่อกี้อะไรอ่ะคือกระโดด ไปเก็บขวดเลือดของอะไรมากระลองนะครับผมที่เพชรมันเสกมาแล้วผม คุกกี้ตัวนี้ก็ทำคะแนนไม่ค่อยดีนะมันไม่เหมาะกับการทำคะแนนนะครับผม โอ้ย มีน้ำมูกนะผม โอเค ก็ช่วงนี้ครับเข้าสู่หน้าร้อนนะ ก็หลังจาก หนาวหนาวเย็นๆกันมานานนะผมก็ ร้อนร้อนแบบฉับพลันเลยนะผมก็ร่างกายปรับสภาพไม่ทันนะครับ ก็เลยไม่สบายครับ คือมันไม่ได้เชิงไม่สบายหรอกครับ ก็คือไม่ค่อยเฉยๆครับ ไม่ค่อยสบายนะผม ตัวนี้ก็ สำหรับการทำคะแนนก็อย่างที่เคยบอกครับ ต้องใส่สมบัติมันด้วยนะครับผม ก่อนตายครับ แห่ขบวนก่อนตายครับ โอเคครับ จบแล้วครับ นี่หมาข้างบ้านนี่หนวกหูจริงๆเลยครับผม โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อนจบคลิปครับ ก็ ไอเสียงดนตรีที่เปลี่ยนไปก็เพราะไออีเวนต์นี้นะครับผม ซึ่งมันจะเปลี่ยนเสียงดนตรีตั้งแต่ episode 1ถึง4นะครับ ยกเว้น special episode นะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ครับ ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ